โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์ซอกกลาวโอเล่ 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 กูคือแชมป์ซอกกลาว บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์ กูจะไม่ถอยไม่เหนื่อยกูจะคอยเคียงข้าง กูจะร่วมสร้างตำนานยิ่งใหญ่ในเอเชีย บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือแชมป์ซอกกลาวโอเล่ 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 กูคือแชมป์สอดเปล่าโอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สอดเปล่าโอเล่ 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 กูคือแชมป์สอดเปล่า บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์ กูจะไม่ถอยไม่เหนื่อยกูจะคอยเคียงข้าง กูจะร่วมสร้างตำนานยิ่งใหญ่ในเอเชีย บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์โอเล่
จากโคราชครับผม ก็เพิ่งเดินทางออกมาแล้วก็เพิ่งมาถึงนี่แหละ ตั๋วได้แล้วครับ พอดีให้เพื่อนฝาก ให้เพื่อนซื้อให้ จริงๆผมเชียร์ชลบุรีนะ แล้วก็ทำงานอยู่โคราช แต่ก็ด้วยความที่ชอบบอลไทยอยู่แล้ว แล้วก็ได้เตะกับระดับเอเชียก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นทีมเดียวอ่ะที่เราต้องเชียร์มันก็เหมือนกับว่าเชียร์ทีมชาติไทยไปในตัวด้วยชลบุรีโคราช2ทีม แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นทีมที่3ที่4ก็มีหนึ่งในนี้ก็มีบุรีรัมย์เพราะตอนนี้ก็มาทำงานที่แถวๆนี้ก็ เริ่มเชียร์บุรีรัมย์แล้วเพราะบุรีรัมย์เล่นบอลสนุก เล่นแล้วเร้าใจละ ดูแล้วสนุกดูทุกวันครับดูทาง Facebook แล้วก็ดูคลิปดูวิดีโอ แล้วก็ดูข้อมูลทุกอย่างก็พอจะรู้ข้อมูลค่อนข้างตอนนี้ก็เริ่มเยอะนะครับเยอะเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะก็ที่เมื่อคืนดูคลิปมาก็คือออสมาเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาดีใจที่ได้กลับมาที่บุรีรัมย์อีกครั้งแต่ว่ากลับมาในฐานะของคู่แข่ง แล้วเขาก็บอกว่าที่ธีราทรพูดปกป้องทีมเนี่ยเขาตัวเขาเองก็ปกป้องทีมFC โซลเหมือนกันก็ไม่เป็นไรครับหน้าที่ของแต่ละคนก็ของแต่ละบุคคลไปแต่ว่ามิตรภาพ ก็ยังเหมือนเดิม
ผมก็เดินทางมาจากอำเภอห้วยผึ้งครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ประทับใจทีมบุรีรัมย์เพิ่งมาเป็นแมตช์แรกครับมาเห็นก็ตะการตามากครับ ก็อยู่บ้านก็เชียร์ตลอดครับทีมบุรีรัมย์ครับตื่นเต้นครับที่ ทีมบุรีรัมย์เราได้เป็นตัวแทนนะครับของสโมสรเราได้แข่งกับต่างประเทศ ก็ฝากให้ทีมงาน ของบุรีรัมย์นะครับ นักเตะทีมบุรีรัมย์สู้ๆเต็มที่ครับเพื่อชัยชนะของประเทศไทยครับ จะเป็นกำลังใจให้ตลอดครับผมครับ
ก็เดินทางมาจากเชียงใหม่ค่ะ ก็มาตั้งใจมาเที่ยวแล้วก็มาทำงานด้วยค่ะ แล้วก็ถือโอกาสมาดูบอลวันนี้ ก็น่าจะสูสีนะคะ เพราะว่าบุรีรัมย์ก็ดูจากฟอร์มนัดที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีเลย ก็รู้สึกภูมิใจเลยนะ ถือว่าเป็นตัวแทนของทีมสโมสรในประเทศไทยเลย ก็เป็นชื่อเสียงของประเทศไทยค่ะ ก็ตามเชียร์ตลอด ถ้าในประเทศเนี่ยส่วนมากก็จะเชียร์ทีมบ้านเกิดนะคะ แต่ว่านั้นอยู่ดิวิชั่น1ค่ะ <laughs> เชียงใหม่ FC ค่ะแล้วถ้าไทยพรีเมียร์ลีกก็เชียร์บุรีรัมย์ค่ะ ก็วันนี้ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็เชื่อว่านักเตะทุกคนนะคะทำเต็มที่แน่นอน แล้วก็คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้อย่าง ท่วมท้นแน่นอนค่ะ ก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็สู้ๆค่ะ
บุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของ แถบอาเซียนนะครับ ก็ถือว่าบุรีรัมย์เป็นทีมที่ ทั้งศักดิ์ศรีของไทยนะครับ แล้วก็ศักดิ์ศรีของอาเซียนนะครับ ก็วันนี้ก็เต็มที่นะครับ แล้วก็เป็นแมตช์แรกนะครับของ AFC ก็คิดว่าบุรีรัมย์ก็ใส่เต็มที่ครับทาง FC โซก็คงจะเต็มที่เหมือนกัน แล้วก็ FC โซนะครับก็จะมีออสมาอิบันเยสนะครับ ซึ่งเป็น ขวัญใจนะครับ ขวัญใจคนเดิมนะครับของบุรีรัมย์นะครับ ที่กลับมาเยือนที่นี่นะครับ ก็เขาก็พาทีมบุรีรัมย์เข้ารอบลึกๆนะครับ วันนี้ก็หวังว่าทั้งสองทีมก็เต็มที่นะครับ
โอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา
สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็เราสองคนก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะนะครับ เพื่อจะมาดูแมตช์ AFC ของบุรีรัมย์นะครับผม ก็เห็นว่าวันนี้เป็นแมตช์ของต้อนรับออสมาอิบานเยสกลับบ้านด้วยก็เลยต้องมาช่วยต้อนรับหน่อย
ครับผมแล้วก็พอดี ขอโทษสโมสรนะครับที่ไม่ได้ใส่เสื้อมาพอดีจะมาซื้อเสื้อใหม่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เสื้อหาไม่มี
มีแต่ไม่มีไซส์เรา
ไม่มีไซส์
ก็ขอให้ปีนี้ผ่านเข้ารอบที่
แน่นอน
2 ให้ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
มาจากนครพนมนะครับ เป็นแฟนบุรีรัมย์มาประมาณ 5 ปีครับ ก็บอลถ้วย AFC ครับ มาเชียร์แทบทุกแมตช์ครับ ก็วันนี้นะครับให้นักเตะของเรานะครับ ในนามของประเทศไทยแล้วกันนะบุรีรัมย์ก็ให้สู้เต็มที่ครับ คิดว่ามาเชียร์อยากให้เพื่อนๆนะครับทั้งประเทศนะครับ มาเชียร์บุรีรัมย์ครับเหมือนตัวแทนจากประเทศเรานะครับอ่ะเต็มที่ครับ3แต้มสู้
อ๋อเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามครับ ก็
ได้เสื้อ ตัวหนึ่งครับ <laughs> สวยมากครับ ประทับใจมาก
ภูมิใจแทนบุรีรัมย์ครับที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ ที่เหลือเพียงทีมเดียวครับตอนนี้ก็ มาเชียร์ ครับมาช่วยส่งแรงใจครับเพื่อให้เข้ารอบลึกๆครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับได้ที่เป็นทีมของ เอเชียนะครับ ที่ติดอันดับ ครับผมก็รู้สึกดีใจก็จะติดตามเชียร์อย่างนี้ไปตลอดครับผม
เป็นแรงใจให้กับนักเตะบุรีรัมย์ทุกคนครับให้ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะมาจากสระบุรีค่ะ ก็มาเชียร์ไคโอ ใคร
ตูเนส
ตูเนสก็ใครอีกเอา
ก็ทุกคนค่ะและก็อยากมาเชียร์บุรีรัมย์เพราะว่าเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยค่ะ ก็เลยอยากจะมาให้ถึงที่ก็มาให้กำลังใจ นักฟุตบอลทุกคนค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เข้าก็คือเข้ารอบแบ่งกลุ่มมารอแล้วอะค่ะ ก็ขอให้บุรีรัมย์สู้ๆนะคะ ก็เชียร์อยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
เข้าไปถึงรอบต่อไปให้ได้
ค่ะ
บุรีรัมย์ทีมบุรีรัมย์สู้ๆนะคะ ขอให้เข้าไปถึงรอบชิงเพื่อคนไทยทุกคนค่ะ
คือแชมป์ของเรา บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์ ไปถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์ กูจะไม่ถอยไม่เหนื่อย กูจะคอยเคียงข้าง กูจะร่วมสร้างตำนานยิ่งใหญ่ในเอเชีย บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์โอเล่
เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จะมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย